คุยกันเรื่องของเลข หกเก้าเก้าหก เพิ่มเติมนะคะ จากคลิปที่เคยอัปโหลดเอาไว้นะคะ ว่าเลข หกเก้าเก้าหก เนี่ยเป็นเลขของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเงินรั่วไหลจริงหรือเปล่านะคะ คือเลขหกนะคะเขาจะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของความสุขทางโลก เขาจะมีความสุขได้โดยการอาศัยความสุขจากข้างนอก อย่างเช่น ความสุขจากการกินอาหาร ความสุขจากการแต่งกาย ความสุขจากการได้ไปเที่ยวสถานที่สวยๆ ความสุขจากการที่มีเพื่อนเยอะ มีเสียงหัวเราะ ความสุขจากภายนอกที่มันทำให้มาเติมเต็มข้างใน นั่นคือลักษณะของเลขหก ทีนี้เนี่ยพอเวลาที่เอาเลขเก้าอะค่ะมาอยู่กับเลขหก มันจะทำให้เลขหกนั้นแรงขึ้น พอเลขหกเก้าเก้าหกมาอยู่รวมกันนะคะ ส่งผลทำให้อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นจากเดิม อย่างเช่นในสังคมของเราอาจจะทานกาแฟอเมซอน เราก็อาจจะอยากทาน Starbucks นะคะ หรือบางคนเขาชอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมว พอเวลาที่ใช้เลขหกเก้าเก้าหกเนี่ยเขาจะส่งผลทำให้มีแบบเหมือนดูแลน้องหมาน้องแมวเป็นพิเศษเฟอร์นิเจอร์ของใช้ของหมาแมวนี่แบบสวยงามของเล่นของกินยี่ห้อดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน อาหารก็จะต้องแบบสวยงามขึ้น แต่งตัวก็อาจจะดีขึ้นนะคะ ทีนี้ถามว่ามันหมดเปลืองจริงไหม ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคนใช้เลขเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีรายได้หลายทาง เป็นคนที่มีความขยัน การใช้เลขหกเก้าเก้าหกเนี่ยไม่ได้สร้างปัญหา จะเป็นเลขที่ดันให้ตัวเองเนี่ยมีแรงบันดาลใจหรือมีความกระตือรือร้นในการที่อยากจะหาช่องทางในการหาเงินมากขึ้น ความอยากได้อยากมีของเรา ซึ่งมันทำให้ตัวเราทะเยอทะยานมีแรงผลักแรงถีบที่จะดันตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่าถ้าเลขหกเก้าเก้าหกอะค่ะไปอยู่กับคนที่ไม่ขยัน มีความฝันแต่ว่าไม่ทำอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลทำให้เราอะใช้เงินค่อนข้างเปลือง เพราะว่าเราจะพยายามมีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ว่าเราขาดในเรื่องของความพยายาม อาจจะทำให้เราใช้จ่ายเกินตัวเกินฐานะของตัวเองไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เลขหกเก้าเก้าหกนะคะ เหมาะกับอาชีพอะไร เลขหกเก้าเก้าหกเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับของหรูๆ ของแพงๆ มันเป็นความแบบสวยงาม ความปราณีตอาจจะเป็นของแบรนด์เนม หกเก้าเก้าหกอะค่ะ จะดึงดูดคนที่ชอบของแพงเข้ามาด้วยนะคะ มันก็จะมีส่วนในเรื่องของตรงนี้ เพราะว่าคนที่ใช้เลขหกเก้าเก้าหกเนี่ยเขาจะมีความใส่ใจในเรื่องของ taste การแต่งตัวหรืออะไรที่ดูดีมีระดับหรูหรา จึงทำให้คลิกกับลูกค้าที่ต้องการสินค้าที่หรูหราดูดี ดังนั้นเนี่ยการพูดคุยหรือการสนทนาอะไรอย่างเงี้ยมันจะดึงดูดเข้าหากันนะคะ จะทำให้การค้าขายของแพงนั้นดีขึ้น